สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็พบกันใน อ่า สูตรอ่าในคลิปที่ สามนะครับเนาะในคลิปที่สามสูตรที่สามก็คือ อ่าสำหรับคลิปที่สามนี่ก็ที่เป็นสูตรหลักร้อยนะครับเนาะสูตรหลักร้อยที่ อ่าผมก็เพิ่ง อ่าคำนวณขึ้นมาใหม่ๆเมื่อนี้นะครับเนาะเพิ่งคำนวณขึ้นมาใหม่ๆ เมื่อ เมื่อตะกี้นี่ครับเอ่อหลังจากที่ ลง เลขเด่นไปนะครับเนาะ ผมก็ได้มานั่งหา ทดสอบเบิ่งหลักร้อยเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่งเดินมาได้หางวดเนาะครับเนาะอ่าเพิ่งเดินประมาณหางวดครับ อ่า ก็มีอยู่สูตรเดียวนี่แหละครับอ่าหลักร้อยเพราะว่าผมกับผมมีเวลา หลายไม่ได้หาหลายนะครับเนาะหาสูตรเดียวอ่า เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดไปเลยเนาะครับเนาะ อ่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ มาเบิ่ง อ่า ก่อนสิเบิ่งการคำนวณก็ มาฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งวิธีคำนวณเนาะครับเนาะอ่าสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้เพิ่นกับเพิ่งเดินมาห้างวดครับ เพิ่งเดินเข้าห้างวด หลังๆมาเนี่ยครับ เพิ่งเดินเข้าห้างวด หลัก ร้อยนะครับเนาะ ระยะสั้นสั้นๆนี่ละกำลัง บางครั้งก็ได้ผลนะครับเนาะอันนี้ พ่อน้อยก็เพิ่ง เพิ่งได้ทำเลขบนอ่าสองงวดสองงวดนี้นะครับเนาะอ่าก็ยังบ่จริง คืออ่าช่องอื่นเพิ่น อ่า พ่อน้อยก็เพิ่งหาได้มื้อนี้เพิ่งมีเวลา เพราะว่าก็ บางอย่างชีวิตประจำวันเนาะครับเนาะก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นนำบ่ได้ว่าสิมานั่ง อ่าคิดแต่เลขอย่างเดียวเนาะครับเนาะอ่า บางที่ก็ไปธุระแนวอื่นบ้างก็ อ่าเวลาอ่าแบ่งเวลาเนาะครับเนาะแบ่งเวลา มาคำนวณเลขบ้างแล้วก็ ไปทำธุระอย่างอื่น ชีวิตประจำวันเนาะครับเนาะ ก็หลัง อันนี้ก็พ่อน้อยก็สิ พามาเบิ่งว่าเฮาสิใช้ อ่าหลักใดเนาะ เฮาสิใช้หลักสิบบน แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างเนาะครับเนาะบวก หลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างแล้วก็มาบวกสองคงที่นะครับได้เท่าไหร่ก็เดินแต้มไปสองแต้มครับก็เป็น หลักหน่วยบนครับก็จะเป็นหลักหน่วยบนสำหรับ งวดแรกก็คือ อ่า มันจะเดินเขา งวดที่ เลขอ่าสามตัว ท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือ ที่ออก สี่หนึ่งเจ็ดนะครับอ่า บัดนี้พ่อน้อยก็สิได้คำนวณให้เบิ่งว่า อ่า หลักสิบ บนพ่อน้อยก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วหลักหน่วยล่างก็คือ อ่าเขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับในการเลข สองคงที่นี่ครับบวกเลขคงที่ก็เขียนไว้สามตำแหน่งนะครับเนาะทั้งหมดหนึ่ง สองสามครับตำแหน่งที่บวกก็เขียนไว้เรียบร้อยซึ่ง อ่า ที่จะนำมาบวกนะครับเนาะ หมวดแรกก็คือ สองบวกสองครับก็เท่ากับสี่เพราะว่าศูนย์ไม่มีค่า ก็ได้สี่แล้วก็ห้าครับอ่านับเรียงแต้มไปเลย บัดนี้ เลขบนงวดต่อมาออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะออกสี่หนึ่งเจ็ด สำหรับ เลข หลักร้อย บนงวดนี้ ก็คือเลขสี่นะครับเนาะ เลขสี่ครับ อ่าสุดหลักร้อยระยะสั้นเราก็เดินต่อนี่ครับ เข้าล้างด้านหลักสี ทาสีให้เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ทาสี จัดนี่ครับ มาที่งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมา หนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสอง สองบวกสอง คงที่ ก็เท่ากับ สี่เหมือนเดิมครับได้ตัวเก่าครับสี่แล้วก็ห้าครับ งวดต่อมาเลขบนออก สี่ศูนย์ห้านะครับเนาะออกสี่ศูนย์ห้า หลักร้อยก็คือเลขสี่ครับสูตรของเราก็เดินต่อนะครับเนาะ อ่านี่ครับสูตรของเราก็เดินต่อ หลัก ร้อยบนก็คือเลขสี่นะครับเนาะ นี่ครับ ก็เดินต่อครับ สำหรับงวดนี้ งวดต่อมาครับบัดนี้งวดต่อมา งวดต่อมาก็คือ อ่า ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สาม บวกสองก็เท่ากับห้านะครับเนาะ ก็ได้ห้าห้าแล้วก็หกครับนับไปเลยครับ เลขบน งวดต่อมาอ่าสามตัว รางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือห้าเก้าสี่ครับ หลักร้อยก็คือเลขห้าครับ อ่าสูตรหลักร้อยสองตัว ของเราก็เดินต่อครับ นี่ครับ ก็มีเลขห้าครับ เลขห้า ท่าสีพ่อน้อยมักท่าสี เบิ่งก็สวยงามนะครับเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ งวดต่อมา เก้าบวกสี่ก็เท่ากับสิบสามก็ได้สาม สามมาบวกสองก็เท่ากับห้าครับ ก็ได้ห้ากับหกเหมือนงวดที่แล้วครับนี่ ได้ห้าแล้วก็หก อ่าเลข สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ออก ห้า แปดสามนี่ครับ หลักร้อยก็คือเลขห้าครับ สูตรของเราก็ติด เลขห้านะครับเนาะ นี่ครับ เข้าเลขห้า หลักร้อยงวดเป็นงวดที่สี่นะครับเนาะ งวดที่สี่ นี่ครับ จะพึงสำคัญ การทาสีของพ่อหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าพ่อหน่อยเป็นคนมักทาสีมัก เบิ่งสีมันสวยงามแจ่มๆครับ เอฟ ซี วันนี้งวด ต่อมาเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ แปดบวกสองก็เท่า กับสิบนะครับเนาะแปดบวกสองก็เท่ากับสิบสิบบวกสองคงที่ก็เท่ากับสิบสองก็ได้สองครับ สองแล้วก็สาม อ่างวด ล่าสุด อ่าสามตัว อ่า ท้ายรางวัลที่หนึ่งก็คือ สามสามสองนะครับเนาะ อ่าหลักร้อย บนก็คือเลขสามนะครับ อ่าสูตรหลักร้อยของเรา ก็เดินต่อครับนี่มีเลขสามครับ มีเลขสาม อ่าสำหรับ ชุดสรุปบนก็ พ่อน้อยก็สีสรุป ให้ เอฟ ซี ได้ ชมคือภายในมืออื่นเนาะครับเนาะ อ่ามืออื่นเช้าเนาะ พ่อน้อย ที่สรุป เลขบนให้ เอฟ ซี ได้ ชมหน้าตาของชุดสรุปบนว่าสิเป็น แบบใดนะครับเนาะ อ่า เพราะว่า สำหรับเลขดับอ่าพ่อน้อยก็สิลง ที่หลังนะครับเนาะอ่าลงหลังจากที่ ชุดสรุปบนไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่าพ่อน้อยก็สินำมาใส่ เป็นบางบางอ่า บางสูตรนะครับเนาะถ้าสูตรใดที่มันอ่า มาชนกันกับอ่า ที่ชุด อ่าสดออกมาได้ในชุดสรุปก็คือ พ่อน้อยก็สินำมา ใส่งาน นำมาดับนะครับเนาะเพราะว่าหลังจากที่ใส่งานจากชุด อ่าสรุปบนแล้วพ่อน้อยก็สิ อ่าคอยทยอย วิธีคำนวณให้ เอฟ ซี เบิ่งภายหลังนะครับเนาะว่า สูตรใดเข้าแบบใดนะครับเนาะ ดับแบบใด เดี๋ยวถ้า อ่าหลังสรุป เดี๋ยวพ่อน้อยที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ อ่า เอากลับมาท่าสี ต่อเลยครับบัดนี้ อ่าสำหรับหลักร้อยก็เดินต่อในงวด ที่ห้านะครับเนาะงวดที่ห้า เดี๋ยวพ่อน้อยที่มาคำนวณให้เบิ่งในงวดที่หกว่าที่เดินต่อบ่ที่มี ให้เห็นบ่เนาะครับเนาะ บัดนี้เราก็สิมาคำนวณว่าเออ สามบวกสามนี่ครับตัวที่ใส่บวกกันเนาะ สำหรับ อ่าหลักสิบบนก็คือเลขสาม อ่าหลักหน่วย หลักหน่วยล่างก็คือเลขสามนี่ครับ แล้วก็มาบวกสองคงที่ สามบวกสามก็เท่ากับหก หก อ่ามาบวกสอง หกบวกสองก็เท่ากับแปดนะครับเนาะ อ่าหกแล้วก็เจ็ดแปดอ่านับไปเลยก็จะได้แปด นี่ครับ แปด เก้านี่ครับแปดกับเก้านี่ เอฟ ซี ชื่นชอบบ่เนาะนี่หรือว่าอาจสิบ่ตรงใจ บาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ไปเบิ่งอ่าทางสำนักอื่น มาเนาะครับเนาะอาจสิมาเทียบกันเบิ่งอ่าสำนักใหญ่ๆที่เพิ่นคำนวณแม่นๆหลักร้อยเนาะครับเนาะที่เป็นแม่นหลักร้อยอันนี้ สำหรับช่องพ่อน้อยก็ที่ได้ อ่าแปดกับเก้า หลักร้อยนะครับเนาะ แปดกับเก้าสำหรับ คลิปนี้ อ่าก็เป็นแค่แนวทาง อีกทางหนึ่งนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี เป็นขอมาหลักร้อย พ่อน้อยก็ได้คำนวณให้ขึ้นทันที แล้วก็ลงให้ทันทีนะครับเนาะอันนี้ที่มาหรือบ่มานี่พ่อน้อยก็บ่รู้เนาะ อ่าเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติเท่านั้น อ่าแต่ว่าก็สถิติกำลังเดินดีเนาะครับเนาะหางวด งวดที่หกก็ที่มีเห็นบ่อันนี้พ่อน้อยก็บ่รู้ อ่า เอฟ ซี ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะก่อนนำไปใส่ อ่าผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ดูดูเพื่อความบันเทิง ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะผ่านไป อ่ามาเทียบเบิ่งแล้วเออบ่ถูกใจก็ผ่านไปครับอ่า บ่เป็นหยังครับ สำหรับ อ่า คลิปนี้ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อหน่อยนะครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปแต่ละสำหรับมื้ออื่นก็อย่าลืมชุด ติดตามชุดสรุปบนนะครับเนาะพ่อน้อยที่ได้ อ่าสรุปบนให้ในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ อ่าสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ